นราธิวาส จังหวัดชายแดนปลายขวานทองของไทย ที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนาน นับตั้งแต่ก่อตั้งกรุงรัตนโกสินทร์ เป็นเมืองที่งดงามด้วยธรรมชาติ อุดมด้วยทรัพยากร และหล่อหลอมศิลปะวัฒนธรรม และวิถีชีวิตที่งดงาม ที่สั่งสมมาจวบจนปัจจุบัน มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ก่อเกิดจากแนวคิดการพัฒนาด้านการศึกษาของรัฐบาลในปี 2547 ภายใต้การดำเนินงานแบบบูรณาการ เพื่อรองรับการเจริญเติบโตเมืองชายแดน ที่มีศักยภาพเติบโตได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้คัดสรรจังหวัดนราธิวาสและจังหวัดนครพนม ให้เป็นจังหวัดที่จะก่อเกิดมหาวิทยาลัยแห่งใหม่ในประเทศไทย มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อสดุดีและเฉลิมพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ เนื่องด้วยพระองค์ทรงบำเพ็ญพระกรณียกิจมากมายแก่ประเทศชาติ เพื่อแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 นับเป็นมหาวิทยาลัยลำดับที่ 77 ในประเทศไทย โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จงรัก พลาไสย เป็นอธิการบดีคนแรกจวบถึงปัจจุบัน
ความเป็นมาของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ก็เริ่มจากนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการให้ โอกาสกับประชาชนในพื้นที่ ได้มีการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา โดยใช้ หลักคิดแนวคิดก็คือใช้การหลอมรวมสถาบันในพื้นที่ก็คือวิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสและก็วิทยาลัยการอาชีพตากใบ ซึ่งสังกัดกรมอาชีวศึกษา และก็อีกหนึ่งวิไลก็คือ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับหลอมรวมขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เริ่มจากการประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2548 โครงสร้างของมหาลัยที่สำคัญก็คือจะประกอบไปด้วย ทางด้านวิชาการก็คือ 7 คณะ 3 วิทยาลัย และก็ 1 สถาบัน แล้วก็มีสำนักงานอธิการบดี ก็ประกอบด้วยกองต่างๆ ที่จะสนับสนุนในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับ
ภายใต้ปณิธานมหาวิทยาลัย คือมุ่งมั่นให้การศึกษาและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีทักษะวิชาชีพ เพื่อความเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ และสังคมศาสตร์ ควบคู่คุณธรรม จริยธรรม และดำรงไว้ซึ่งความหลากหลายทางศิลปะและวัฒนธรรมของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนในระดับปริญญาตรีครอบคลุมทั้งสายวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาศาสตร์สุขภาพ มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ โดยมีหลักสูตรการเรียนการสอนทั้งหลักสูตรภาคปกติ ภาคพิเศษ และระดับประกาศนียบัตร มีหน่วยงานในการจัดการเรียนการสอนทั้งหมด 7 คณะ 3 วิทยาลัย และ 1 สถาบัน ดังต่อไปนี้ คณะเกษตรศาสตร์ ได้จัดการเรียนการสอนในด้านการเกษตร ในสาขาวิชาเกษตรศาสตร์ หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเปิดสอนในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ในระดับปริญญาตรี และเป็นหน่วยงานที่พัฒนาองค์ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ โดยฝึกอบรมให้แก่ชุมชน และจัดการเรียนการสอนพื้นฐานให้กับทุกคณะ ให้กับวิทยาลัยต่างๆ อีกด้วย คณะวิศวกรรมศาสตร์ เปิดสอนในหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาวิศวกรรมโยธา เทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ เทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์กำลัง เทคโนโลยีวิศวกรรมอุตสาหการ เทคโนโลยีวิศวกรรมยานยนต์ และหลักสูตรอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต ในด้านโยธา ไฟฟ้า และเครื่องกล คณะศิลปศาสตร์ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนเพื่อสนับสนุนการสอนในหมวดวิชาศึกษาทั่วไปให้แก่คณะต่างๆ ประกอบด้วย กลุ่มวิชาทางภาษา และกลุ่มวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ ได้เปิดรับนักศึกษาในหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการ และการจัดการเทคโนโลยีและสารสนเทศ หลักสูตรบัญชีบัณฑิต และหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต คณะพยาบาลศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต คณะแพทยศาสตร์ เป็นคณะแพทยศาสตร์ลำดับที่ 18 ในจำนวนโรงเรียนแพทย์ทั่วประเทศ 20 สถาบัน และเป็นลำดับที่ 2 ในภาคใต้ และคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้ริเริ่มจัดตั้งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อเป็นโรงพยาบาลหลักในการทำการเรียนการสอนของนักศึกษาแพทย์ และนักศึกษาทางด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพ พร้อมมีเป้าหมายคือการผลิตบัณฑิตแพทย์ ที่มุ่งมั่นจะอุทิศตนเพื่อพัฒนาท้องถิ่น โดยปฏิบัติงานดูแลสุขภาพของชุมชนได้อย่างมีความสุข เพียบพร้อมด้วยคุณธรรมและจริยธรรม สามารถประยุกต์ความรู้ทางการแพทย์สากล ให้ผสมผสานเข้ากับวัฒนธรรมอิสลามท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี และได้บูรณาการวิทยาลัยทั้ง3แห่งประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคนราธิวาสทำการสอนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ในสาขาวิชาก่อสร้าง สาขาวิชาเครื่องกล สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาโลหะการ สาขาวิชาเครื่องมือกล สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการขายและการตลาด สาขาวิชาเลขานุการ และสาขาวิชาการคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนราธิวาสได้เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาเกษตรศาสตร์ สาขาพืชศาสตร์ และสาขาสัตวศาสตร์ วิทยาลัยการอาชีพตากใบ ได้เปิดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ สาขาไฟฟ้ากำลัง สาขาเครื่องกล สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ มากไปกว่านั้น เพื่อขยายโอกาสทางการศึกษาวิชาการอิสลามในระดับอุดมศึกษา สภามหาวิทยาลัยได้อนุมัติจัดตั้งสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษา หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชากฎหมายอิสลาม ชะรีอะห์ สาขาวิชาอิสลามศึกษา และสาขาวิชาภาษาอาหรับ โดยได้รับความอนุเคราะห์ทางวิชาการ จากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัน ประเทศอียิปต์ นอกเหนือจากภารกิจหลักในการผลิตบัณฑิตคุณภาพสู่การรับใช้สังคมและประเทศชาติ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ยังมีภารกิจด้านบริการทางวิชาการ งานวิจัย และทำนุบำรุงประเพณีวัฒนธรรมที่สำคัญของ3จังหวัดชายแดนใต้
มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญในเรื่องของงานวิจัย เพราะว่า งานวิจัยนี้ มหาลัยเนี่ยอยู่ในชุมชนท้องถิ่นนะก็คงจะใช้ องค์ความรู้จาก ภูมิปัญญาท้องถิ่น หรือว่าจากหน่วยงานต่างๆ มาบูรณาการกันเข้านะครับ งานวิจัยที่สำคัญของมหาลัยขณะนี้ก็เป็น งานวิจัยประเภทนวัตกรรม ของคณะวิศวกรรมศาสตร์ ที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตให้กับเกษตรกร ที่ปลูกข้าวในพื้นที่ เป็นการออกแบบให้เครื่องสีข้าวนี้เหมาะสมกับข้าวหอมกระดังงา ซึ่งเป็นข้าวพื้นเมืองในพื้นที่ ข้าวซ้อมมือเนี่ยจะมีราคาเนี่ยสูงมาก แล้วก็เป็นการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนท้องถิ่น แล้วก็ถือว่าเป็นสินค้าโอท็อปของชุมชนท้องถิ่นของจังหวัดนราธิวาสแล้วขณะนี้ และขณะเดียวกันเครื่องสีข้าวซ้อมมือของมหาลัยนะครับ ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ให้เผยแพร่ให้กับเกษตรกรในชุมชนต่างๆของจังหวัดนราธิวาสและก็จังหวัดใกล้เคียง ส่วนอีกภารกิจหนึ่งก็คือในเรื่องของการเข้าไปดูแล เด็กเล็กในพื้นที่โดยเฉพาะ มหาลัยแห่งนี้อยู่ในชุมชนท้องถิ่น ของ คนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะ ซึ่งจะมีอัตลักษณ์แตกต่างจากคนในภูมิภาคอื่น โดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับกิจการของศาสนานะครับ มหาลัยก็ให้ความสำคัญโดยเข้าไปช่วยสอนให้กับโรงเรียนเด็กเล็กในพื้นที่คือศูนย์ตริกา ก็คือใช้บัณฑิตอาสาจากสถาบันอิสลามและอาหรับศึกษาเข้าไปช่วยสอนให้กับเด็กๆในวันหยุด มีศูนย์ตริกาที่เราไปช่วยเหลือในหลายอำเภอของจังหวัดนราธิวาสแล้วขณะนี้ครับความก้าวหน้าส่วนที่2ก็คงจะเป็นความก้าวหน้าของทางด้านภูมิภาคอาเซียนในขณะนี้ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนหรือว่า AEC นะครับ มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ได้เตรียมการเรื่องนี้มาตั้งแต่ปี 51 เราได้ส่งเสริมนักศึกษาของมหาลัยเนี่ยไปเรียนภาษาต่างประเทศหรือว่า English Program ที่ มหาลัยในมาเลเซียหลายแห่งที่เป็นมหาลัยชั้นนำเช่น มหาลัย UUM มหาลัย USM และมหาลัย UAA แล้วก็มหาลัยในสิงคโปร์ด้วย เราส่งนักศึกษาปีหนึ่งก็ประมาณ 130 คน สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ นักศึกษาเหล่านี้จะได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมของประเทศเพื่อนบ้านด้วย เพราะว่า การเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยนะครับประเด็นที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้วัฒนธรรมสังคมของประเทศเพื่อนบ้านนะครับว่าเราจะร่วมมือ กับเขาอย่างไรเช่นการร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจเราก็จำเป็นที่ต้องรู้ในเรื่องของอาชีพเรียนรู้ไปเรื่องของการ สร้างรายได้ของประเทศนั้นๆว่าอย่างไร นะและในขณะเดียวกันเขาเองก็ได้เรียนรู้จากนักศึกษาของเราที่ไปอยู่ประเทศเพื่อนบ้านตรงนี้นะครับก็ผมคิดว่าเป็นความก้าวหน้าที่เราจะเตรียมความพร้อมที่เข้าสู่ประชาคมอาเซียนครับ
ตลอดช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกแห่งปัจจุบัน ที่มีการแข่งขันกันมากขึ้น ทำให้ก้าวต่อไปในอนาคตของมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ ได้มีพันธสัญญาต่อสังคม ในการเป็นเลิศทางวิชาการ ด้วยพัฒนาหลักสูตรให้เหมาะสมกับความต้องการของสังคมมากที่สุด และมุ่งเน้นนักศึกษาได้ฝึกปฏิบัติจริง เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการก้าวสู่โลกแห่งการทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยสร้างนิสิตที่เป็นปัญญาชนที่เป็นคนคุณภาพและคุณธรรมในสังคม เพื่อให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติให้ก้าวหน้าอย่างมั่นคงตลอดไป